ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาชมสวนทุเรียนพื้นเมือง ทุเรียนดีทุเรียนคุณภาพนะคะ รสชาติอร่อยของอำเภอสะเดานะคะ วันนี้ดิฉันมาพร้อมกับท่านเกษตรอำเภอสะเดานะคะ คุณสุดายาอินนะคะ แล้วก็เจ้าของสวนวันนี้นะคะ ขออนุญาตแนะนำชื่อหน่อยค่ะ
ครับ ผมชื่อนายนิพนธ์ไสนุ้ยนะครับ เป็น รุ่นหลานของเจ้าของสวนที่นี่นะครับ
ค่ะ ที่นี่ใช้ชื่อว่าสวนตาอ่ำ
สวนตาอ่ำครับ
สวนตาอ่ำวันนี้เรามาชมกิจกรรมขึ้นควนใช่ไหมคะ
ครับชวนกินเรียน
ขึ้นควน ชมสวน ชวนกินเรียนนะคะ ซึ่งที่นี่เป็นแหล่งทุเรียนพื้นเมืองที่อร่อยมาก แล้วก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะคะ
ใช่ครับมีกว่า30ชนิด
มากกว่า 30 ชนิดของสายพันธุ์ มีอะไรบ้างคะ เดี๋ยวแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับสายพันธุ์ที่มีอยู่ในพื้นที่ของอำเภอ
หลักๆในสวนที่แนะนำนะครับก็จะมีพุ่มพวง
ค่ะ
ภูยุม
ค่ะ
รำพัน นมสาว แล้วก็อีกหลายๆ ชนิดหลายๆสายพันธุ์ครับที่
หลายๆสายพันธุ์นะคะ
รสชาติอร่อยๆ
สวนนี้มีอายุมากี่ปีแล้วคะ
สวนนี้ ถ้านับมาตั้งแต่สมัยคุณตาเนี่ยก็จะประมาณ70 ปี
70ปีค่ะ
ครับผม
เนื้อที่ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
บริเวณพื้นที่สวนทั้งหมดเนี่ย ประมาณ120ไร่
120ไร่
ครับผม120ไร่แต่ว่าที่เป็นสวนทุเรียนจริงๆเนี่ยประมาณ3-4
เยอะค่ะ
ไร่
3-4 ไร่
ครับผม
เดี๋ยวถ้าอย่างนั้นพาพวกเราชมสวนทุเรียนแล้วก็
ครับผม
ชม ต้นพันธุ์ต่างๆที่เราเก็บไว้นะคะ
ครับ ครับ
อยู่ด้านในใช่ไหมคะ
ครับผมอยู่ด้านในเดี๋ยวไปดูกันครับ
ค่ะโอเคเดี๋ยวไปเจอกัน
เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
ส่วนนี้โชคดีหน่อยตรงที่ว่า มันจะมีแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นพื้นที่ซับน้ำนะครับ เรื่องการขาดน้ำเนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยเป็นปัญหา
แสดงว่าในหน้าแล้งหรืออะไรก็แล้วแต่เราจะไม่มีปัญหาในเรื่องของน้ำ
ใช่ครับ หน้าแล้งน้ำก็ไม่แห้ง
เรามีเป็นน้ำธรรมชาต
เป็นครับแหล่งน้ำธรรมชาติที่เป็นน้ำซับ
ิ ที่เพียงพอ
ครับผม
ค่ะ พื้นเมืองทุเรียนบ้านของเราเนี่ยค่ะ เรามีทุเรียนพันธุ์ชนิดอื่นอีกไหมคะในสวน
พันธุ์อื่นมันก็จะเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณแต่ว่าการตั้งชื่อเนี่ย
อ๋อ
ก็คือคุณตาตั้งตามลักษณะที่มา หรือว่าเจ้าของอะไรอย่างเงี้ย อย่างต้นนี้ก็จะเป็นต้น ราหิม
คือ
เรียกตาม ชื่อเจ้าของที่ได้พันธุ์มา
ดั้งเดิมที่ให้สายพันธุ์เรามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วถ้าพุ่มพวงล่ะมันคืออะไร
พุ่มพวง อันนี้คุณพ่อเป็นคนตั้ง
<laughs>
<laughs> อาจจะเป็นความชอบส่วนตัว
ไม่ใช่ว่าพ่อ
แสดงว่าคุณพ่อชอบเพลง
แต่ว่าคือรสชาติมันจะหวานมันอร่อยอาจจะ
อ๋อ อ๋อ
พ่อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออ๋อ
พ่อชอบนักร้อง
คุณ
นักร้อง
ใช่ใช่พวง
โอเคตอนนี้การตลาดเป็นยังไงบ้างคะในเรื่องของการขายทุเรียนพื้นบ้านของเราเนี่ยค่ะ
การขายทุเรียน สำหรับสวนเราเนี่ย เราจะเน้นขายเป็นตะกร้า
ค่ะ
ครับตะกร้าละ100ก็คือแบ่งปันกันให้ชาวบ้านได้กิน ก็คือได้ซื้อกินในราคาที่ไม่สูงจนเกินไป
ถูกมากเลยตะกร้าละ 100 บาทเพราะว่าโดยทั่วไปตอนนี้ทุเรียนพื้นบ้านเนี่ยจะอยู่ที่กิโลกรัมละ60
ครับถูกมาก
บาท แต่ของเราเนี่ยขายยกตะกร้า
ยกตะกร้าครับตะกร้า
มัน
ตะกร้าหนึ่งกี่ลูกได้คะประมาณ
หนึ่งก็จะประมาณ 8 ถึง 10 กิโล
8 ถึง
โดยเฉลี่ย
10 กิโลแสดงว่า
เยอะ
ตกกิโลละประมาณเหมือนจะ10 บาทหรือ10 บาทกว่าๆ
ใช่ใช่ใช่ 10 บาทกว่า
ใช่ฮะ 10 กว่าบาท ยังไงก็ขอฝากสวนตาอ่ำนะครับ ซึ่งเป็นสวนทุเรียนพื้นบ้านนะครับ แล้วก็เรา มีทุเรียนราคาถูกให้ท่านได้ชิมได้ชมนะครับ ใครสะดวกก็มาเที่ยวชมที่สวน นะครับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ในพื้นที่หมู่ 3 ตำบลเขามีเกียรติ อำเภอสะเดาสงขลานะครับ สำหรับใครที่มาไม่ถูกเนี่ย ก็ติดต่อหรือว่าโทรมาได้ที่ 086 491 2032 นะครับก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยสอบถามกันมาได้ นะครับสำหรับ อยากฝากนิดนึงก็คือเรื่อง การอนุรักษ์สายพันธุ์ทุเรียนพื้นบ้านนะครับ ก็อยากให้ เด็กรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่นะครับ มาใส่ใจ ทุเรียนพันธุ์พื้นเมือง ใครมีทุเรียนพันธุ์ดีเนื้อดีก็พยายามอนุรักษ์รักษาไว้นะครับอย่างที่นี่เราก็จะพยายามอนุรักษ์ ให้เป็นตำนานเป็นมรดก ส่วนหนึ่งของพื้นที่นะครับเพื่อช่วยกันพัฒนาแล้วก็ จะได้ขยายพันธุ์หรือว่าอะไรต่อไปนะครับก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยครับ
ในส่วนของการที่จะเข้ามาในเรื่องของ เยี่ยมชมสวนหรือมาซื้อผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆนะคะก็เหมือนที่น้องบอกแล้วว่ามาติดต่อที่สวนตาอ่ำนะคะอีกช่องทางหนึ่งก็คือในส่วนของหน่วยงานของสำนักงานเกษตรอำเภอเองนะคะ ทางหัวหน้าสุดาเนี่ยก็ยินดีที่จะบริการให้กับทุกๆท่านนะคะที่นี่นอกจากจะเป็นในเรื่องของทางสวนตาอ่ำแล้วเรายังมีเครือข่ายมีแปลงอื่นๆร่วมอยู่ด้วยนะคะ
ครับผม ใช่ครับ
หลายสิบแปลงนะคะก็เหมาะที่จะ ถ้าไม่อยากเดินทางไปไหนไกลๆก็มาเที่ยวที่นี่ได้นะคะค่ะ
ค่ะก็ในส่วนของอำเภอสะเดาของเราอะนะคะ ปีนี้เรา มารณรงค์ในเรื่องของการขยายพันธุ์ของทุเรียนพื้นเมืองสายพันธุ์ดีนะคะ ที่อยู่ในพื้นที่ของอำเภอสะเดา ตอนนี้เนี่ยเรากำลังจัดทำเป็นข้อมูลนะคะ เพื่อที่จะให้ทุเรียนพื้นเมืองสายพันธุ์ดีเนี่ยได้มีการขยายพันธุ์ออกไปนะคะ เรามีน้องๆรุ่นใหม่นะคะ น้องๆเกษตรกรรุ่นใหม่เนี่ยที่จะมาดำเนินการในส่วนนี้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะก็ฝากนะคะฝากทุกคนนะคะอย่าลืมว่าในส่วนของอำเภอสะเดาของเรานะคะ มีทุเรียนชายแดนสะเดานะคะ แล้วก็มีทุเรียนพื้นเมืองสายพันธุ์ดีของอำเภอสะเดาค่ะ ขอบคุณค่ะ